อืม
ชัดนะครับผมจะเล่นให้ชัดเลย
อาจารย์สมศักดิ์ก็ไม่แนะนำเลยนะ แกไม่แนะนำเลยนะปลูกใส่กระถาง
ต้นไม้รากมันมีสี่ชนิด
ครับ
นะครับสี่ชนิด หนึ่งรากแก้ว นะครับรากแก้ว สองรากแขนง สามรากฝอย สี่รากขนอ่อน อ่ะไปดูที่ใช่ไหมที่ผมพูดเนี่ยอันนี้คือรากแก้วรากแขนง รากฝอยข้างๆแล้วจะมีปลายข้างๆตรงเนี้ยจะมีรากขนอ่อนอยู่อ่ะส่งต่อกันไปดู ว่าจริงไหมที่ผมพูดเนี่ย ผมไม่ได้จบเกษตรนะครับ แต่ว่าผมพยายามฝึกฝน
รากแก้ว ราก
เรียนรู้
รากฝอยรากแขนง
อร่อยกินได้นะ อร่อย
กินได้จริงๆอันนี้
ส่งต่อกันไป ใช่ไหม มองเห็นไหม ผลอ่อนเห็นไหม
กำลังดูว่าแขนงกับฝอยมัน ต่างกัน
ต่างกันครับ
อ๋อไม่ใช่ครับ
รากฝอยกับรากขนอ่อนหรือว่าฝอยนี่ละเอียดกว่านะ
ขนอ่อนละเอียดฝ่า
ขนอ่อนละเอียดกว่า
ครับขนอ่อนนี่นะครับตัวกินอาหาร ขนอ่อนเนี่ยมองแทบตาเปล่าแทบไม่เห็นเลยนะครับมันมีนะครับผมจะที่ดูนะถอนมาใหม่ต้นก่อน
รากแก้ว รากแขนง รากฝอย รากขนอ่อนอยู่ที่ปลายนี่
นะครับ อันนี้คือรากแก้ว
ครับ
นะครับรากแก้ว อ่ารากฝอย ทีนี้ใช่ไหมเห็นไหมครับ
ครับ
รากแขนง
แขนง
แต่ไอ้รากขนอ่อนเนี่ยมันอยู่ปลายรากแขนงนี่
ครับ
เป็นขนนิดเดียวเหมือนกับขนแล้วเลยนี่แหละ นะครับไอ้ตัวเนี้ยคือที่กินอาหาร
อยู่นอกราก
นะครับไอ้ตัวนี้คือยึด
เป็นต้น
ลำต้น เนี่ยที่ยึดลำต้น ไอ้พวกนี้คือก็ช่วยยึดลำต้นแต่ว่า ไม่ได้ยึดเปล่า ช่วยส่งเสริมไปเพื่อหาอาหาร แต่ไอ้ตัวดูดกินจริงๆคือรากขนอ่อน ครับดูยัง
ก็แปลว่ารากขนอ่อนนี้อยู่บน
อยู่ปลายสุด
ปลายสุดเลย
เอ่อ
ปลายสุดของรากฝอย
ผิวผิวดิน
เมื่อกี้ลืมไปเนาะ ถ้านึกอยากสนุกก็ไปถอนต้นแยมาหนึ่งต้นนี่โอ้ยสนุกกันทั้งกลุ่มเลยเนี่ย
คันเลย
ได้แล้ว
อันนี้ไม่คันนะครับอันนี้เป็นต้น ผักขม
ผมผม ถามนิดนึงผมสมมติผมมีดินลูกรังนะ
ครับ
สารอาหารไม่ค่อยดีนะฮะ
ครับ
ไม่ง่ายแต่ไม่ใช่ดินกระทั่งมันตายนะฮะ
อ่า
ผมผมจะปลูกมะละกอปลูกมะพร้าว
ครับ
นะครับปลูกกล้วยเนี่ย
ครับ
วิธีการของผมก็คือขุดหลุมหน่อย
ครับ
แล้วดินดินมาแล้วก็คลุกคลุกกับปุ๋ยด้วยที่หนึ่งต่อสี่อย่างนั้น
ครับ
แค่นั้นแล้วก็ปลูกลงไป
ครับ
แล้วก็ฟางกบแค่นั้นพอไหมฮะ
เออพอครับแต่ที่จริงแล้วเนอะ ผมจะพยายามถามคุณว่าคุณปลูกเนี่ยต้นไม้เนี่ยคุณชอบหงายหรือคุณชอบคว่ำ
หงายคว่ำ หมายถึงดินดินขึ้นไปข้างบนปูนอย่างนั้น
ใช่ครับถ้าเป็นหน้าฝนนะครับ
น้ำขัง
ถ้าคุณปลูกหงายน้ำก็ขัง แต่ถ้าปลูกคว่ำเวลาฝนตกน้ำก็ไหลออกไป เวลามันแฉะไหมโคลน
ไม่แฉะ
ไม่แฉะไม่แฉะต้นไม้ตายไหม ก็ไม่ตาย นะครับ
แต่ถ้าหน้าหน้าแล้งก็ต้อง ปลูกฟาง
ทำอีกวิธีหนึ่งเอาหาฟางมาคลุมก็ในกระบวนการห่มดิน
เพื่อให้น้ำชื้นอยู่ที่โคนต้น
ใช่ครับ อ่ะคำถาม
แล้วที่น้ำมะพร้าวอะค่ะ น้ำมะพร้าวนี่คือเอาไปทำน้ำหมักได้ไหมคะ แล้วถ้าเกิดมันมันไม่ต้องมีกากเลยเหรอถ้าเกิดเราจะใช้ในน้ำเพราะว่าส่วนผสมอื่นก็เป็นน้ำ
ก็คือ สมมติคุณมีผลไม้ ใส่ในถังแล้วในส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองคุณไม่มีเชื้อพอดอ ในหนึ่งนั้น ก็คือน้ำมะพร้าวในแทนทั้งน้ำตาล ใช่ไหมแทนกากน้ำตาลทั้งเชื้อพอดอ และก็น้ำอยู่ในตัวเดียวกันทั้งหมดเลย ใช่ไหม หนึ่งในนั้นคือถ้ามีน้ำมะพร้าวปั๊บไม่จำเป็นต้องใช้หัวเชื้อพอดอ น้ำก็แทนอ่าน้ำมะพร้าวก็แทนน้ำได้แทนพอดอได้หมด
แทนน้ำตาลได้ด้วย
แทนสองส่วน แทนสามส่วน
สามเออ
แสดงว่าใช้ปริมาณเยอะ
ก็ถ้ามีเยอะก็ใช้เยอะ
ถ้าเกิดเราไม่มีลำเนี่ยเราหมักนี้ไว้นานๆมันจะได้ผลดีไหมครับ
เออไม่มีดำเนอะ ถ้าผมถามคุณนิดหนึ่งว่า ในเมื่อกระบวนการคุณมีอาหาร แต่ว่าไม่ครบหลักสูตรเออหลักสูตรตรงนั้น แล้วเราเลี้ยงลูกเราอุดมสมบูรณ์ไหม ขาดขาดเกินเกินหน่อยหนึ่งเนาะมันส่วนมากมันจะขาดไม่เกินอ่ะใช่ป่ะ เออไม่ยากหรอกถ้าไม่มีดำอะไรแทนได้ล่ะ อะไรคืออาหารจุลินทรีย์ ฮะ รำแล้วถ้ารำไม่มีล่ะอะไร
เปลือกข้าว แกบ
น้ำ อ๋อ ลำนี่เพื่อให้จุลินทรีย์ขยายตัวไปในแทรกของเนื้อนะครับ
ใช่
แล้วถ้าเกิดมันใช้เวลามากขึ้นโดยไม่มีลำแล้วครับ
ก็ไม่เป็นไรนี่ ในข้างบ้านคุณนี่คุณคุณทำนา นะครับ
ครับ
คุณทำนาคุณมีเขาเรียกว่าไอ้ข้าวรีดหรือข้าวที่ มันมันรีบอ่ะ
เบา
ก็ดี
อ่า เอามาใช้ได้ไหม
ได้
เลยนั้นมีจุลินทรีย์ไหม เป็นอาหารไหม เออก็ใช้ได้เหมือนกันมันมีทางแก้ เห็นไหม ไอ้แค่เขาเรียกว่าคอรวง นะครับทางบ้านผมก็เรียกคอรวงไอ้คอรวงเนี่ย มันเอามาแทนตรงนี้ได้เลยแทนแกบ แทนลำได้ในเมื่อลำมาจากไหนกระลำก็มาจากข้าว ข้าวก็มาจากไหนก็ไอ้ไอ้เปลือกข้าวนั่นแหละใช่ไหมก็อยู่ในกระบวนการตัวเดียวกันทั้งหมดเลย อ่ะถามครับ เวลาใกล้จะเบรกแล้วเนาะ เดี๋ยวอาจจะไปเรียนรู้อะไรอย่างอื่นมั่ง ถามครับ
ไม่ ว่าเราใช้น้ำมะพร้าว แทน เราไม่ต้องใช้ไอ้
โคโรดอ
ไอ้ไอ้ไอ้กากน้ำตาลได้ไหม
ถ้าคุณมีน้ำมะพร้าวเพียงพอ นะครับมีมาก ใส่นิดเดียวก็ได้ใส่สักสองช้อนยังได้เลย แต่ไม่ใส่ก็ได้ อ่าถามครับ
ตอนหมักใช่ไหม หมักปุ๋ยนี่ใช่ไหม ที่ว่าจะ
อ่าน้ำหมักครับน้ำหมัก
น้ำหมักอ๋อน้ำหมักน้ำมะพร้าวที่ใช้ทำกับน้ำหมักไม่ได้เอามาหมักใช่ไหม
ใช่ครับ อ่าถามครับ เนี่ยผมได้เปรียบเพราะผมไม่เมื่อยคุณนั่งคุณเมื่อยผมยืนผมไม่เมื่อย
ผมหลับไปแล้ว